สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เราจะมาพูดคุยหรือมาพูดถึงเรื่อง ความเป็นมาของวันสัตตนาคารำลึก ที่ วัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ซึ่งความเป็นมาของงานวันสัตตนาคารำลึกนี้ เริ่มต้นจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนโมลีหรือพระธรรมราชานุวัตร ที่ท่านมาเป็นเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม ในยุคที่ท่านมานั้นท่าน มาฝึกกรรมฐาน ให้แก่พระภิกษุสามเณรและก็แม่ชี ตลอดทั้งศิษย์วัด นะครับ โดยในพ.ศ. 2500 ท่านจะมีสำนักวิปัสสนากรรมฐาน ฝึกพระภิกษุสามเณรให้ ทำสมาธิแล้วก็มีสามเณร รูปหนึ่ง ชื่อสามเณรทรัพย์ ที่บวชอยู่ในวัดพระธาตุพนมนี่แหละ จะได้ฌานในระดับหนึ่ง ก็คงเป็นไปได้ เพราะว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นบุคคลใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและปฏิบัติสมถกรรมฐานจนถึงวิปัสสนากรรมฐานก็สามารถได้ฌานและบรรลุธรรมได้ สามเณรทรัพย์ ก็อยู่ใน ยุคนั้นแล้วก็พอจะ น่าจะได้ส่วนใดส่วนหนึ่ง ในเรื่องนี้ สามารถสื่อ กับสิ่ง นอกพิภพได้ เหตุผลก็คือบอกว่าอยู่มาวันหนึ่ง ใน วันขึ้น5 ค่ำเดือน 11ก็คือจากวันที่4เสร็จแล้วก็ขึ้น4 ค่ำแล้วต่อไป5 ค่ำนี่แหละ ประมาณตี 2ได้มีแสงพุ่งมาจากทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือขององค์พระธาตุพนมมันจะมีบึงอยู่นะครับ เป็นบึงที่มัน ไหลมาจากโน่นแหละบ้านหลักศิลาผ่านบ้านพระกลางบ้านหัวบึงหนองหอย เป็นร่องน้ำคือเป็นร่องน้ำโขงเข้ามานะครับ ผ่านไปหน้าวัด และมีบึงตรงทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือบึงใหญ่มากปัจจุบันนี้เป็นสวนสีโคตรแล้วล่ะ นะครับ ก็ วันนั้นฝนตก นะครับพรำๆอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งก็คือเฒ่าแก่ไก่หวด ร้านศรีนิยม ซึ่งท่านมีบ้านอยู่ทางลงไปแม่น้ำโขง ห่างจากองค์พระธาตุพนมประมาณสัก 300-400 เมตรประมาณนั้นแหละครับ ประมาณตี 1 ตี 2ท่านลุกขึ้นมา รองน้ำฝนเพื่อจะเก็บไว้ใช้ปรากฏว่าเห็นแสง ต่างสีกัน พุ่งมาจาก บึงทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือขององค์พระธาตุพนมพอมาถึงหน้าวัดแล้ว พุ่งเข้าไปสู่องค์พระธาตุพนมแล้วก็หายแวบไป เดี๋ยวก็พุ่งมาอีกท่าน ไม่เชื่อในสายตาตนเองก็เลยบอกไปปลุกภรรยา ให้ขึ้นมาดู ว่าแสงอันนี้มันแสงอะไรแสงประหลาด นะครับภรรยาขึ้นมาดูอ้อเห็นดังที่ท่าน พูดไว้ นะครับต่อจากนั้นเมื่อรองน้ำฝนอะไรเสร็จแล้วก็ พากันพักผ่อนหลับนอน จนรุ่งเช้าขึ้นมานั่นแหละครับ ก็เลยมากราบนมัสการในพระเจ้าคุณทราบว่ามันมีแสง พุ่งเข้ามาจาก บึงแล้วเข้าสู่องค์พระธาตุพนมเลยหายไปต่างแสงกันคือแสงประมาณเท่าลำตาลนะยาวๆพุ่งมาต่างสีกันเป็น7สี ท่านเจ้าคุณก็เลย นึกชงอนว่าเอ๊ะทำยังไงเนาะถึงจะรู้ว่าเป็นอะไร ก็ให้สามเณรทรัพย์นี่แหละ คิดว่านะครับให้สามเณรทรัพย์มานั่งกรรมฐานดู ทำสมาธิแล้วนั่งกรรมฐานดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่ามีอะไรขึ้น วันที่สองนะครับในวันที่สองถัดมา2 วันถัดมานั่นแหละ สามเณรทรัพย์เข้าสมาธิ นะครับแล้ว ถ้าภาษาทาง นั้นเขาเรียกว่าถอดจิต เข้าไปดูในลานพระธาตุ สามเณรทรัพย์นั่งสมาธิแล้วก็ ถอดจิตเข้าไปดูที่ลานพระธาตุมันมีอะไร พอไปถึงในลานพระธาตุปรากฏว่าเห็น พญานาคก็เหมือนงูนี่แหละ ตามที่เคยเห็นในรูปปั้นในอะไรต่างๆนานา ขดอยู่ในลานพระธาตุเต็มเลยว่างั้นใหญ่โตมาก สามเณรทรัพย์กลัว ในความรู้สึกเพราะกลัวก็เลยจะรีบกลับจะหันกลับ พญานาคที่ว่านี่แหละ จากที่เป็นงูใหญ่หรือเป็นพญานาคก็เลยสลายตัวเป็นมานพ มานพก็คือชายหนุ่ม7 ตน